เฮ้ยแลกตั้ง200,000ดูดิทำไมฉันมีแค่แบงค์20เองวะ
ไปแล้วตื่นเต้นมากเลยพอดีจะกลับบ้านก่อน
คลิปเนี้ยกูส่งให้555ดีกว่า อั่งเปาอั่งเปาซึ่งอั่งเปาอันนี้นะ อั่งเปาเงินฉันเองนะ นี่เงินฉันเอง
พกไปกี่แสนคะ
ทำไมมีแต่แบงค์20วะ
พี่บอลแรกมากี่แสน
เฮ้ยแลกตั้ง200,000ดูดิแบงค์20อะ
แลกตั้ง240,000ทำไมมาแต่แบงค์20จะได้ใช้ง่าย
จะได้ใช้ง่ายๆค่ะ แบงค์สวิตค่ะแบงค์สวิตแบงค์สวิตดีใจที่สุดเลยเฮ้ยฉันรวยฉันรวยแบงค์20เต็มเลยแบงค์20
ไปซื้อขนมเลนะคะ
เดี๋ยวไปซื้อเลค่ะ
สวัสดีค่ะทำ vlog เหรอคะ
ทำ vlog ค่ะตามติดชีวิตโค้ชมน
เพจโค้ชมนนี่แบบปังมากๆเลยค่ะ
ทำไมไม่มีเราล่ะ
มีหน่อยมีหน่อย
ตามไม่ได้ติดเดี๋ยวค่อยไปติดบนเครื่องนะคะ
วันนี้จะไปไหนนะ
เพราะ เตรียมนอนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดินแดนในฝัน
สวัสดีค่ะโค้ช มาอีก
สวิตเซอร์แลนด์ดินแดนในฝันค่ะ
ตายแล้วตื่นเต้นมากเลยพอดีจะกลับบ้านก่อนค่ะอยู่ที่สวิตเซอร์
อะ
กลับบ้าน
แลนด์
กับภูมิลำเนา
ก่อน
กลับภูมิลำเนาแล้วหนึ่ง
โอ้ยบ้านอยู่ตรงไหนนะ
บ้านอยู่
ซูนี่
ซูรินจำไม่ได้
สุรินทร์
สุรินทร์
อยู่แถวสุรินทร์นะคะโอเค
สุรินทร์
ไม่ค่อยได้กลับบ้านค่ะอยู่นี่นานแล้วแบบมันโควิดไงก็เลยลืมเมือง
สุรินทร์ นี่อยู่สุริกนี่อยู่เซอร์แมท
อยู่
เซอร์แมท
ไม่นี่สื่อเสม็ด
สเม
อันนี้อยู่สุรินทร์กับเสม็ด
สุรินทร์กับเสม็ด
นี่จะบอกว่ามากับเที่ยวกับ pananchita นี่ไม่ยากเลยค่ะง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้ไปกับทริปนี้ดีใจมากๆเลยค่ะนะคะต้องบอกขอบคุณโค้ชบิวตี้ด้วยนะคะ ได้มาทุกคนเลยนะจริงๆแล้วแต่แบบเสียดายเบสพี่แอนนี่กับเบสพี่ติ๊กแบบติดภารกิจก็เลยต้อง
ใช่ ติดใช่ไม่งั้นก็จะแบบว่าฮ่าฮ่าฮ่า
เยอะเลย
กูว่าคลิปเนี้ยกูส่งให้555ดีกว่า